มาต่อกันยก2นะครับ
เฮ้ยคิดหน้าไวไลท์แตกบึ้มมันเลย
ไปเขาเหลือ6
จ่าย3เฮ้ย
ร่าง2อยู่
ตีแม่งก่อน
ร่าง2มันมืออยู่มีเคาน์เตอร์ด้วย
อย่าไปกลัวสิ
ถ้าเรียกมาได้เป็นไร
นี่เหรอ
โจมตีด้วยดาบใหญ่ครับ
พยายามปั๊มไปเรื่อยๆพอเข้าเดินเสร็จปั๊บ
3 damage คุณไทยเหลือ7
จะบอกให้จะตาย เอาง่ายๆถ้าเราเรียกเขาให้เราตั้งขาในตอนที่เราอยู่บนเป็นเราได้
ใช้เวทจั่วครับ จั่ว2ใบ
ไปประมาณ
กองทัพเลเวล1ลงมาอีกแล้ว ใช้เวทครับชาร์จเกตครับ เกต2กองทัพเลเวล1ตีเข้าไปอีก
สองไลท์ครับ
โอ้
ใส่ในเกต
จะสามารถครับ ของตัวนี้ใจในเกตจั่ว ตอนนี้พี่ตั้มเหลือแค่4แล้วนะ อุ้ย
เลฟ สบาย
สามารถเหมือนเดิมครับเลสทำลายอีกแล้ว โอ้มังกร SP ครับ สามารถมูฟได้ครับในเทิร์นคู่แข่ง หรือคู่เทิร์นตัวเองก็ได้ ลงทับครับ แบนชาร์จเกตอีก2 โอ้เซเว่นจั่ว3ครับ
เราป้องกันเท่าไหร่
ป้องกัน5,000เดียวครับ
4ครับ
ตอนนี้พี่ตั้มโจมตีไปที่ monster ครับป้องกันไม่ได้อีกแล้ว โดยเวทโซโลมอนเพื่อตายจนได้
ไว้เหลือ
ตอนนี้ไล่เหลือ4-7ครับ โจมตีไปผู้เล่นครับ ทำให้การเด้งอาวุธทิ้ง ตีไม่เข้าอาวุธตอนนี้ เดินสุดท้ายครับ charge and draw
Nice one.
อันที่หนึ่ง
ใช้เวทจั่วอีกแล้ว เกตของคุณไทยหมดแล้วนะครับ อ้าว แล้วก็ใช้เวทตะแก่ ชามาอีก2
เฮ้ย
จ่าย2เกตครับใช้เอาไอเทมปืน
ยิงหนึ่ง life ครับ
แถบตัวเองยิง1 life ครับแล้วทำการเพิ่มพลังให้เจ้าเวท1ตัว 3,000
จะเข้าไปใน phase ครับ
Battle Phase ครับ
ไหน ร้านหนึ่ง ตัวหนึ่ง ปุ้ม ปุ้ม
เอฟเฟกต์ไม่มีเลยครับเป็นวานิลาล้วนๆ
ตัวนี้7,000ครับ
จ่ายไลท์หนึ่งจ่ายหนึ่งได้ไลท์หนึ่ง จ่ายหนึ่งไลท์สามทำลายวุฒิ ตี ผู้เล่นสอง
ครับมิต้าไม่ใช้เอฟเฟกต์ครับ
2 life ครับ
แล้วก็เทิร์น
โจมตีแฟลก
สอง อิมแพค มีโดนมาแล้ว ไม่มีคนบอกแล้วนี่ใช้เป็น
จบการ turn ครับ
ตอนนั้นมันยากแค่ไหน
เหลือ7ครับ
ครับตัวนี้ไม่ตีนะครับ
แพ้2-1ก็3
life point 1-7นะครับ
แล้วสอง เวลาเขาจะตายเขาจะได้ trigger ตลอด
เอฟเฟกครับเดี๋ยวดราก้อนอีกแล้ว ทำลาย monster ทั้งหมด
แท็บยิง1 damage ครับ
เพื่อใช้เวทครับจบไม่ทัน
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแท็บยิงมันไอ้นี่
ฮะไม่ได้โจมตีครับ
ไม่ได้โจมตีใช่ไหม
ครับเป็นการใช้เอฟเฟกต์ของการแท็บยิง
โอเค
แพ้
ใบนี้กับใบนี้ครับ
มันไม่ได้ไง